วันนี้เราจะเข้าไปตามหาพลอยกัน แล้วเราจะดูยังไงว่าตรงไหนจะมีพลอย วันนี้เรามี ห้า เคล็ดลับที่จะรู้ว่าบริเวณไหนมีพลอย สวัสดีครับ พบกับรายการ Gems Venture เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมทีนะครับ วันนี้เราเหมือนเดิมเราจะมาเล่าให้ฟังยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของพลอย เราทราบอยู่แล้วว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยพลอยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และวันนี้เราจะเข้าไปตามหาพลอยกัน แล้วเราจะดูยังไง เขาดูกันยังไงครับ ว่าตรงไหนจะมีพลอยนะครับ วันนี้เรามี ห้า เคล็ดลับที่จะรู้ว่าบริเวณไหนมีพลอย ห้า เคล็ดลับนั้น อันที่หนึ่งเอาง่ายๆครับ หากเราเดินเข้าไปปุ๊บ และเราเจอแร่ไพไลท์ แร่ไพไลท์หรือที่คนไทยชอบเรียกว่าทองคนโง่เป็นแร่ไพไลท์ที่เอามาทำหลอดไฟแล้วนะครับผม สีทองอ่ะเหลี่ยมๆนะครับ มันจะมีแร่ตัวนี้ผสมอยู่ในตามชั้นดิน หากเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยและเริ่มเจอแร่ไพไลท์ตัวนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าในบริเวณนี้ยังไงก็จะต้องเริ่มเจอพลอย แต่จะเป็นพลอยชนิดอะไร จะเป็นพลอยเนื้อแข็งหรือพลอยเนื้ออ่อน เดี๋ยวเราก็สำรวจต่อไป แต่ในเบื้องต้นเราเริ่มเห็นเคล้าโครงแล้วว่าที่นี่มีพลอยนะครับ แต่ก็มีบางกรณีจริงๆที่ไม่มี อย่างเช่นภูเขาพี่สาวยืนมองน้องชายที่อยู่ที่มกกกเนี่ย เขาลูกเดียวกัน ครึ่งหนึ่งเนี่ยมีพลอย แต่อีกครึ่งหนึ่งอ่ะเจอไพไลท์เหมือนกัน แต่ก็ไม่มีพลอย อันนี้คืออันที่หนึ่งคือเรื่องของไพไลท์นะครับ ส่วนอันดับที่สองนะครับ ให้ดูจากชั้นดิน เราต้องเข้าใจก่อนว่าอดีตไม่ว่าพลอยเนี่ยจะขึ้นมาแบบภูเขาไฟ หรือจะขึ้นมาจากแนวชั้นดินที่เป็นชั้นๆ แต่การปิ้นของมันปุ๊บเนี่ยชั้นบนจะทับชั้นล่าง โดยธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนั้น นั่นหมายความว่าที่มันไม่ได้เสมอเรียบเหมือนกันหมด เมื่อการเวลาผ่านไปหลายร้อยล้านปีปุ๊บเนี่ยเศษดินเศษต้นไม้เศษวัชพืช ก็มีการทับถมกันเป็นชั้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 นพลอยมันเป็นไปตามชั้น มันไม่ได้เป็นแนวดิ่งอย่างเดียวนะครับ บางทีมันก็เป็นเส้นลาดเส้นเอียง หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะลงไปลงไปแล้ว สิบ เมตร และเป็นเส้นขวาง และลงไปอีกสลับกันไปสลับกันมา อันนี้เราสามารถดูจากชั้นดินได้นะครับ มาดูอันที่สาม เทคนิคอันที่สามที่เราจะดูกันก็คือดูจากนกนะครับ ในอดีตเนี่ยพลอยเนี่ยเวลาเขารู้ว่าตรงไหนจะมีพลอยจริงๆ พลอยเนี่ยมันเป็นสีแดงถูกไหมครับ มันไหลลงมาพลอยมันไหลไหลไหลออกมาพอไหลมาเสร็จปุ๊บนานไปนานไปนานไปตัวสีแดงก็โผล่เพราะตัวหินชนิดอื่นที่หุ้มเนี่ยมันอ่อนกว่าตัวพลอย พอช่วงกลางวันเนี่ยแดดมันไปสะท้อนมันก็จะแดงวับวับขึ้นมา ซึ่งนกเนี่ยนกก็จะเข้าใจว่าเป็นผลไม้ที่อยู่ในป่านกชอบไปเก็บผลไม้ใช่ไหมครับ นกก็จะเข้าไปจิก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 เราจะสังเกตได้ยังไงซะก็พยายามมองนกเผื่อถ้าเกิดนกไปจิกแล้วมันไม่ใช่ผลไม้ถูกไหมครับ มันอาจจะเป็นพลอยก็ได้ เราจะได้ไปสืบว่าถ้าเกิดเจอบริเวณนั้นแสดงว่าบริเวณนั้นอาจจะเจอพลอยนะครับ ติดตามนกให้ดีๆนะครับ และเทคนิคที่สี่นะครับดูจากกลุ่มชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเก็บของป่าเข้าไปหาฟืนหาไฟหาไอ้นู่นหานี่ก็ว่ากันไปนะครับเมื่อเขาเก็บมาได้ปุ๊บเนี่ยในตลาดพลอยสำหรับที่เมียนมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาขายกันที่ตอนเช้าเขาก็จะมีการมากินน้ำชากันแล้วก็เอาพลอยมาแลกเปลี่ยนกันอ่ะไปเอามาจากตรงไหนบ่อตรงไหนไปเจออะไรก็ค้นพบก็ตามตามจากชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเขาจะรู้ทุกตอกซอกซอยและถามจากชาวบ้านก็ได้นะครับ และเทคนิคสุดท้ายนะครับ สังเกตให้ดีว่าถ้าเป็นพลอยในปัจจุบันจริงๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในชั้นหินแคลไซต์ นะครับเพราะว่าชั้นทรายส่วนใหญ่เนี่ยหมดแล้ว หมดแล้วจริงๆชั้นดินนี่ก็แทบจะหมดแล้วเพราะว่านวัตกรรมการขุดเนี่ยพรุนหมดแล้วครับผมแทบจะหมดแล้วถ้าจะหาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่ในชั้นหินแคลไซต์เพราะว่าหินแคลไซต์เนี่ยมันเกิดจากการที่ระเบิดและเป็นลาวาขึ้นมาและหลังจากเย็นตัวในแคลไซต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอกันดังนั้นถ้าสังเกตดีๆเรามองไปแม้กระทั่งเป็นบนยอดเขาและเห็นขาวๆที่ไหลออกมาส่วนใหญ่เป็นหินแคลไซต์ที่เขาสกัดตัวพลอยออกไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เทคนิคในการหาพลอยในพื้นที่เราได้แชร์แล้วห้าเทคนิคดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับเตรียมตัวกันไว้ลองลงสำรวจลองเป็นนักสำรวจดูนะครับเราอาจจะได้ไปเจอเหมืองไปเจอพลอยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้นะครับหากว่ามีประโยชน์กับท่านผู้ฟังอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับและหากมีคำถามนะครับก็ฝากไว้ด้านล่างนี้ได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ